สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jam Forty-two นะครับ เดี๋ยวไปวิ่งงานนะครับ วันนี้ไปที่คลองหลวง 7 นะครับ ส่วนปลายทางคลองหลวง 11 นะครับ ทั้งสองที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ อยู่ละแวกบุญคุ้มก่อนถึงรังสิตนะครับ ของวันนี้ก็จะมี ตู้เสื้อผ้า เล็กนะครับ 1 อัน แล้วก็ที่นอน 5 ฟุตนะครับ ก็ของใช้ทั่วไปนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปลุยงานกันครับ ระยะทางในการเดินทางวันนี้นะครับ ก็ 20 กว่ากิโล ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ จากนวนครไปที่รังสิต ก็ลูกค้านัดทางผมไว้ 9 โมงนะครับ สะดวก 9 โมง ผมก็ต้องออก 8 โมงครึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปถึงพอดี คาดการอะไรไม่ได้ครับ แถวนั้นอาจจะไม่มีที่จอดรถด้วย ก็ต้องเวลาเป๊ะๆนะครับ คลองหลวง 7 นะครับ เขาก็น่าจะพร้อมแล้ว ตาม GPS มานะครับ แต่เขาจะบอกคร่าวๆตึกสีชมพูนะครับ คาดเหลือง ไม่รู้จะมีที่จอดหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีก็คงเดินไกล ยังไม่เจอเลยนะครับ น่าจะกลางซอยนั่นแหละ ดูเหมือนว่าจะไม่มีที่จอดเลยนะครับ คงต้องเดินไกลจริงๆแหละ ก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เหลือของชิ้นใหญ่ๆอยู่ 3 ชิ้น หลักๆเลย เพราะว่าของเล็กๆนะครับ ทางลูกค้าเขายกลงไปรอตั้งแต่เช้าแล้ว นี่ก็คือของทั้งหมดนะครับ มีแค่ตู้แล้วก็ โต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ที่นอนนะครับ เขาไม่สามารถยกลงมาได้ มันชิ้นใหญ่นะครับ
อ๋อ
ต้องรอเรายกอย่างเดียว
ต้องไปหากลับรถมา
ชั้น 4 นะครับ ไม่มีลิฟต์เลย ส่วนปลายทางก็ชั้น 2 นะครับ ปลายทางนี้จะอยู่ที่คลองหลวง 11 นะครับ ถัดกันไปประมาณ 2 ซอย นั่งไปด้วยกันนี่แหละครับ ไปถึงจะได้ลงของเลย คลองหลวง 11 นะครับ น่าจะหอที่เราเคยมา รังสิตแกรนด์คอนโดนะครับ หาที่ลงอย่างเดียว ตู้ก็ต้องยกขึ้นนะครับ ทุกอย่างยกขึ้นหมด ก็ยังดีครับ ชิ้นเล็กๆ ลูกค้ายกช่วย ก็เสร็จเร็ว ใช้เวลาชั่วโมงเดียวนะครับ ในงานนี้ ชั่วโมงเดียวก็เสร็จเรียบร้อย ก็รับตังค์กลับห้องนะครับ พรุ่งนี้ว่างแล้ว ไม่มีงานวิ่งนะครับ จอดก่อน 10 โมงนะครับ ข้าวเช้ายังไม่ได้กิน เดี๋ยวไปหากินข้าวที่ซอยคุณพระนะครับ ซอยประจำของเรา ช่วงนี้นานๆทีจะได้มาซอยนี้ แต่เมื่อก่อนมาบ่อยนะครับ ถ้ามีงานแถวรังสิตก็จะกินข้าวแถวนี้แหละ ซอยคุณพระคลองหลวง 27 นะครับ เข้ามาก็หาที่จอดได้เลยนะครับ ที่จอดเยอะ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยไม่รู้ร้านเปิดหรือเปล่า ก็มีร้านอาหารตามสั่งนะครับ ได้กะเพราเนื้อกับ ผัดชาปลาดุกนะครับ กินคนละจานกัน ข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมกันไปเลยครับ ทีเดียวเลย ก็ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม